สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้บ่าวดินก็บ่าวโจนะครับพากันมาเลาะเบิงขัวเขียดเบิงนะครับ ฤดูหนาวน้ำบ่ทันลดปานใดครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้บ่นะครับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ วันที่
21
21ครับธันวาคม2567ครับ อย่ามาลุ้นนำกันว่าบ่าวดินสิได้ เขียดบ่ครับ <laughs> ได้หยังก็เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้ มากันสองคนครับบ่าวบอยบ่าวหนึ่งบ่าวโตครับบ่ได้มานะครับพากันเฮ็ดธุระครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับสวัสดีครับ พี่น้อง บ่าวดินขวาออกตัวแรกแหกหมาน แกะไส้ ตัวเอี่ยม
พุ่นขึ้นพุ่นพุ่นเฮ้ยไม่แล้วไปลาดทั้งหมด
ไป ไป
นั่นนั่นนั่น โอ้ย
นี่
ได้หรอบ่ ได้ยี่บ่
ได้อยู่ นี่ครับ โอ้ย เขียดโม่พี่น้อง
ปลาตัวใหญ่
ตัวบักแยงเหลืองไว้ห้วยอยู่ ยากเลยนะ นี่ เราจูบลงกล่องกันเลย นี่วะ
เจ็บบ่ แม่นบ่
โอ้ย
แค่เนี้ย
เจ็บตะปาดขาแก้ว
โอ้ย
โอ้ย มันเขียดโม่
เขียดหมูมันกระโดดแล้วปาน
พวกกระปูไง ขุดเอาก็ได้
มันเป็นเลิกกระโถก
พวกกระปูหรือพวกกบเหรอ พวกกระปูหรือพวกกบเหรอพี่น้อง
กระปู น้ำลายไหล คือมาสูนกระปู
อู้ย ทำไมเลิกจัง
โอ้กระปูใหญ่
โอ้ ตัวแม่ คุณน่ะ
กระปูอันเขากำอีกต่างหาก เลิกบ่ อย่าจกเด้ เอาไม้แหย่เบิ่งก่อน ฮอนผงมันแล้วบ่
เห็นแล้ว นี่ นี่จึงเป็นแข็งแข็ง อ๋อไม่แม่นแต่มั้ง อุ้ย
กัดบ่ หนีบมือ
ปืด โอ้
โอ้
ตัวใหญ่สิพี่น้อง
ตัวแม่ได้นี่กามทำกัน นาน
ครับพี่น้อง ตกไปกัน มันเห็นชัดบ่ กระปูครับ นะ
ไม่เห็นมันโดดขึ้นเด้
เห็ดหมูมั้ง
ไม่เห็นมันโดดขึ้นอัน มันส่วนอยู่ไส
ที่จะเขียนหมูอะไรแม่สิ หาให้ออกมาสิ พ่อพบเอฟไงบ่ เป็นแต่นี่กบเนาะ ขุดปูน้ำครับ พี่น้อง พ่อปูก็เอาปูพ่อกบก็เอากบพ่อเขียดก็เอาเขียดครับ ปูพอดีดอง
เอาขึ้นตื่นเนี่ย
ยิงซ่าดิ
เออขี่ไกลขี่ไกลขี่ไกล เอาเขียบตัวนั้นไปใส่
อยู่แถวไหนมัน
โอ้ยนั่นอยู่ขาอยู่ขาอยู่ขานั่นล่ะอยู่ใต้มือนั่นล่ะ โอ้ย นั่นล่ะอยู่มือนั่นล่ะ
พี่น้องเออจะจริงๆ เขียดโม่ใหญ่เข้าไงครับ ฮัด
ครับอย่างอื่น
ไปดูของไก่บ่ นั่นนั่นเอาเอาครับ
โอ
ของญี่ปุ่น้
ยเขียดหม้อพี่น้อง
นี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆเอ้ยครับ โอ้ยขายง่ายดีแท้เนาะ
นี่เป็นใบใหม่ไง
เออปูมันห้าม แห้ง ใส่อยู่บนโมมีหนองน้ำอยู่ไกลพี่น้อง
มันก็จะอยู่ใต้สั่นใบใหม่ลงมาหาดินทรายนะ
ว้าว ว้าเขียนหมูพี่น้อง เข้าเบ้าดิน คือกับ
ก็จะเป็นบาดเป็นแผลหน่อย มันคมเด้อเสียม
เบิ่ง ดีเด้อค่ะกางเกงพี่น้องครับ โอ้ย
มันบ่ต้องฟ้าวปานนั้นดอกมันก็โดดไปไกลดอก ไม่ใช่แสงอาทิตย์วะ
อุ้ยโอ้ย
ฮะ
คนว่ากระปูอยู่กับกบ
วะ เบิ่งไกลวะ
แม่แม่นบ่ แม่กระปูกระปูกระปู โอ้ยนึกว่า เมาดีนึกว่ากบพี่น้อง มึงเนี่ย
ปาดมาตัวใหญ่แท้
โอ้ยตัวบักใหญ่นะครับพี่น้องครับ
เป็นหินทรายมันเป็นขี้ตม
โอ้ เอาของ
ไปดองบ่
แหลกให้เขา
เราจะเอาอัน หม่องแผลมันเหน็กลงที่ดินเลยเด้
โอ้ยกับปูหัวนี่ คนใดบ่ล่ะ
คันมันใหญ่กว่าเอาโลด
ได้คนเลิกที่ โอ้ โหลึกมากเลย พี่น้องป้องปลาย เอ้ย ปืด
ปาดโหน หึจับจ่อย
เอา จังหูบอกไงหนึ่งอัน เป็นตะเลิก ก็คือจังที่ตื่นมาหั่น
จับหม้องใดล่ะมัน
จับหลังมัน
เออ ได้อยู่
นี่ซับนี่ มันบ่แตกเนาะ โอ้โหงามอยู่ จุ๊บ
ตัวหยังตัวผู้บ่ อิหยังล่ะ
กบไง
ฮะ
กบไงกบไง
<laughs> แม่นอยู่บ่
จักแล้วมันเต็มโคโลอยู่นี่ นี่โง่บ่ พี่น้อง พี่น้องครับเห็นมัน มาดินว่ามันกบไงนี่แล้ว เห็นบ่
แม่นอยู่บ่
อุ้ย
วายกบอีหลี
กบแม่นบ่
กบแล้วจังมีน้ำ
มันกบอยู่ว่ะอุ้ยกบอีหลี กบพี่น้อง
เพิ่นบ่ออกเพิ่นบ่ทันออกดอก
อุ้ย พี่น้อง เฮ้ยพี่น้องครับ กึ๊บ เบิ้ง บ้าดินสิเบิ้ง
มันอยู่ตื้นๆเนาะ
ปาด
ตัวใหญ่บ่
โอ้ย พี่น้อง
เบิ่งแต่หลังกับตัวใหญ่
ปุ้ย อุ้ย กบไงครับ
ปลาเหนียวเพิ่นน้ำเพิ่น
มัน เพื่อนครับ คุณล่ะ
ปลาสมพอมันยังอยู่ได้โดนเนาะน้ำบักหลายหนึ่ง
มาแน่พี่น้อง ว้าว เอียบเหียบเลยครับ
เอาหงายท้องขึ้น
คุณน่ะ เฮ้ มาแล้วสิหมาน นี่ หนึ่งตัวพี่น้องครับ
แกยังแกโม่นั่นลงหู แกโม่นึกเขียวเขียว เขียวจิก
อีโม อีโมอีโม ไม่ คู่กันบ่
นั่นเด็กแค่นั้น เห็นบ่ มันมุดลงนั่นละ นั่นเด้
เสร็จอีโมครับ เขาง่ายเรียนเขาง่าย มาเลือกเถอะท่านเอ้ย แม่งสิตัวจะเป็นมีกบไง ดูดิ ตัวนี้ ดินลงสีนะ นี่ โห ตัวแบบใหญ่เลยครับพี่น้อง มาตามา แต่กระตามาแข่ง เขียดโม่ครับเขียดโม่ เฮ้ย เอ้าเอ้า
เอาก็ขอสองตัวไก่กัน
จิตโม่ครับ โอ้ยมาเด้อมาหาเขียดง่ายให้น้ำเบาดินครับ ดินทรายเด้มเป็นดินทราย ดินทรายผสมอันนี้ เขียดโม่มันก็มักอยุ่งสิละนี่
ดินดะดินทางดินดา
ดินทางผสมทราย ว้าว
เหลือ
เฮ้ยเท่าไหร่
นั่นพูนพูนพูนเขา
โอ้ย
ก็อยู่ในมือแล้วยังเหลืออยู่
โอ้ย
ใหญ่หนึ่ง
เดี๋ยวไปละทางผมไป
ได้แท้ๆครับบ่เห็น
โอ้แล้วมาเทียมเห็น กูไปได้ด้วยละลัดก็ได้ มีอย่างคือเหี่ยวแตก
เอาขึ้นมีหนาว
จัก มันคือมีหนาว มีอย่าง
เสียมันรัดเสียมอยู่บ่ ชี้หัวมัน
แสบเข้า เว้ย เห็นใบไม้กระเด็นขึ้นกับใบไม้ตะเกียบพี่น้องเอ๋ย จักหลักกองเสียงเพลงนี่ว่าจะเขียนหมอ ตรงนี้มันจะไม่กบง่ายเลยข้าวเจ เออหูกับปูหูนี่ มันเช็คความเลิกก่อน อุ้ย
ซับอีกเลย
ดังปุ๊บโหลดมัน โอ้ โอ้ตัวแม่ครับ
พอดีดอก มีแต่ปูเขากำไว้อยู่แถวนี้ ปูม่วง อยู่มือละ
นี่เปิด เขียดโม่ครับ เขียดโม่ใหญ่ครับ
อย่าให้มันขึ้นมาทางผีแล้วกัน
เขาไง เออ
ขี้ไก่ ขี้ไก่ขี้ไก่
โอ้ย กัดตะกวยละ โอ้ยเจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บบ่
คนว่างูเลยนะ มันยังไงนี่
เอา
สาบหลังมัน โอ้ยมันก็แล่นหนีเสือแล้ว
เลียนหนีเขียดโม่เงิดคนครับ
เอามันงูเนาะจะว่า
งูไอ้บ่ได้ว่างูเด้เขียดโม่เขาว่าเขียดโม่
เขาพากันเว้าเรื่องงูอยู่
ว้าย
ได้เหรอ
นี่เด้
ไม่
ปูฝูหรือปูแม่ ผู้
กบอีกหรอบ่
คือมีน้ำ
ขากบบ่
โจ้ อีหยังนี่
งูงู
ฮะ
เขียดโม่เขียดโม่
ฮะ
ขาเขียดโม่
เขียดโม่บ่
เออ
ฮะ แม่นบ่พี่น้องบุ้ยเขียดโม่เขาไงพี่น้อง อาปาดอาปาดอาปาด เบาดีนึกว่ามันกลาง <laughs> ตกใจเบิด อุ้ย อ๋อพี่น้อง เนี่ยเพิ่นเขาง่ายเนาะบ้าวดินก็ว่า มันงู
งูมันสิมีน้ำ
เดี๋ยว ยางงูมีเหี่ยวดิ
งูมันต้องมีน้ำดิมันต้องอยู่แห้งๆ นักเลย
โอ้ได้อยู่ ได้เพียงขินโมได้ทั้งกบครับพี่น้องครับ บ่าวดินกับบ่าวโจก็สิพากันกลับแล้วครับ เมื่อเขาก็แตกเลือดออกไล่คูบเขียดถือกับหมากเสียมครับคมๆครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณเด้อครับแม่แม่ FC ทุกหม่องทุกบอนครับไอ้ไส้เงี้ยพ่อพี่น้องทางลาว พ่อพี่น้องจากถิ่นฐานบ้านเกิดไปสู่ชีวิตไปไม่ขอบไม่คอยอยู่ทางต่างแดนครับบ่าวดินก็ขอบคุณเด้อขอบคุณสิ่งของขอบคุณน้ำจิตน้ำใจจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้อง ที่ยื่นมาให้นะครับบ่าวดินและครอบครัวครับ โอ้ย เอ้ย เอ้ยเมื่อย ฝากช่องน้อยๆบ้านน้อยๆหลังซี่หลังเด้อพี่น้องฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยแดนอีสานบ่าวตัวอีสานบ้านเนาสาวเมฆอีสานพาเลาะครับบ่าวโจบ่าวม่อนบ่าวอามบ่าวไอนะครับ มาขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องอยู่ดีแม่งลำด้วยสุขภาพแข็งแรงครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อยหลายจนบอกกับสิบ่เถือพี่น้อง คุณนาได้แนวกินล่ะครับ นี่น่ะ จริงๆกบหาคอยสูบไปสิมันมีอยู่เด้
นี่มันตอนทีมงานหลายๆยังมวน